คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ไอทีวีเป็นสื่อได้ เมื่อคำพิพากษาออกมาแล้วก็เป็นไปตามนั้นครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติโดยเสียงข้างมาก 8-1 มีมติคุณสมบัติการเป็นสสของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ขัดรัฐธรรมนูญ ก็กลับเข้าสภาทำหน้าที่สสต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่พิธาต้องจดจำหากยังคิดจะเล่นการเมืองต่อไป คือคำเตือนจากวรวิทย์ กังศศิเทียม ประธานคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีในสื่อต่างๆนั้น ถือว่าไม่สมควรและไม่เหมาะสม เพราะการแสดงความคิดเห็นทั้งเชิงบวกและลบ เกี่ยวกับคดีก่อนศาลมีคำวินิจฉัย อาจเป็นการชี้นำและกดดันศาล ก็เตือนไปยังนักการเมืองทุกคนว่าการแสดงความเห็นในเชิงปลุกระดม สร้างชุดความเชื่อก่อนที่ศาลจะวินิจฉัยคดี ควรจะเลิกเสียที โดยเฉพาะพรรคก้าวไกลที่ถนัดทำเรื่องแบบนี้เป็นพิเศษ เลิกโจมตีศาลรัฐธรรมนูญ2มาตรฐาน หรือโจมตีว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยม เพราะข้อมูลที่ปั้นกันมานั้นเท็จทั้งสิ้น ดูกรณีศักดิ์สยามชิดชอบ แล้วหันมามองกรณีพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะพบความจริงว่าศาลรัฐธรรมนูญมิได้มีธงเล่นงานฝ่ายตัวเองตามที่ด้อมส้มนำไปปั่นกระแสกันในโซเชียล แสดงความยินดีกับพิธาได้กลับเข้าสภากันแล้ว ก็ดูคดีถัดไป คดีที่พิธาและพรรคก้าวไกล เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ คดีนี้ก็เช่นกัน ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาเช่นไรก็ถือว่าจบและใช้เป็นบรรทัดฐานต่อไป มีบทความชิ้นหนึ่งในเว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญ ใช้ชื่อเรื่องว่าผลของคำวินิจฉัยและคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ มีย่อหน้าหนึ่งน่าสนใจ อันหนึ่งแม้ผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในแต่ละคดีจะมีความแตกต่างกันออกไปตามลักษณะของคดี แต่โดยทั่วไปแล้วคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญย่อมเป็นเด็ดขาด มีผลผูกพันรัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาล องค์กรอิสระ และหน่วยงานของรัฐ อันเป็นผลของคำวินิจฉัยที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 211 วรรค 4 ฉะนั้นพอใจหรือไม่พอใจคำวินิจฉัย ผลก็ต้องเป็นไปตามคำวินิจฉัย ทีนี้มาคุยกันเรื่อง ไอทีวี ในประเด็นที่ว่าสามารถกลับมาเป็นสื่อได้หรือไม่ ในฐานะคนทำสื่อ คำถามนี้ไม่ได้ยากเกินไปที่จะตอบ ไปดูโพสต์ของสมชายแสวงการ สมาชิกวุฒิสภากันก่อน การประกอบอาชีพและกิจการสื่อมวลชน ไม่จำเป็นต้องได้รับใบอนุญาตจากกสทช.ทุกราย ปัจจุบันมีผู้ประกอบกิจการสื่อทางช่องทางต่างๆ ทั้งโทรทัศน์ วิทยุ สื่อออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม เช่น TikTok Facebook YouTuber เป็นผู้ประกอบกิจการสื่อที่ไม่มีและไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตจากกสทช.คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญท่อนหนึ่งระบุว่าการที่นายคิมเบิกความว่าหากศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาบริษัทไอทีวีชนะคดีจะมีการพิจารณาอีกครั้งระหว่างผู้ถือหุ้นกับกรรมการบริษัทว่าบริษัทจะดำเนินการต่อไปหรือไม่ซึ่งอาจจะประกอบกิจการสื่อมวลชนหรือจะประกอบกิจการอื่นๆตามวัตถุประสงค์ของบริษัทตามข้อใดข้อหนึ่งจาก 45 ข้อก็ได้ ซึ่งเป็นเรื่องในอนาคตยังไม่ได้มีการพิจารณาในขณะนั้นแสดงให้เห็นว่าตั้งแต่สปน.บอกเลิกสัญญาจนถึงปัจจุบันบริษัทไอทีวีไม่ได้ประกอบกิจการที่เกี่ยวกับสื่อมวลชนอีกทั้งไม่พบข้อมูลหลักฐานว่าบริษัทไอทีวีได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการตามพรบจดแจ้งการพิมพ์ปี 2550 พรบประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ พ.ศ. 2551 พรบจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคม พ.ศ. 2553 และไม่เป็นผู้ได้รับอนุญาตประกอบกิจการภาพยนตร์วีดิทัศน์และสื่อโฆษณาตามพรบภาพยนตร์และวีดิทัศน์ พ.ศ. 2551 ปัจจุบันสื่อมีหลายประเภทและไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตจากกสทช.กรณี Voice TV จะชัดเจนที่สุด Voice TV ไม่ได้ถูกยึดใบอนุญาตแต่ขอคืนใบอนุญาตทีวีดิจิทัลเองและกสทช.ก็อนุญาตตามนั้น ในวันนั้นบริษัท Voice TV ประกาศว่าจะยังคงดำเนินงานต่อไปแต่ปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มในการนำเสนอมุ่งเน้นการพัฒนาข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อออนไลน์ทั้งในเว็บไซต์ Youtube Facebook Page Line Instagram และ Twitter ฉะนั้นถ้า ไอทีวี จะกลับมาทำสื่อตามที่นายคิมบอกว่าหากชนะคดีจะมีการพิจารณาอีกครั้งได้หรือไม่ คำตอบคือได้ผ่านแพลตฟอร์มที่สื่อหลักแทบทุกสำนักใช้อยู่ในปัจจุบันคือเว็บไซต์ Youtube Facebook Page Line Instagram Twitter ทั้งหมดนี้ไม่ต้องมีใบอนุญาตจากกสทช.ย้ำอีกครั้งนะครับคดีพิธาถือหุ้น ไอทีวี ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 8-1 ว่าไม่ผิดถือว่าจบไปแล้วและผูกพันทุกองค์กรตามรัฐธรรมนูญแต่หลังจากวันนี้หาก ไอทีวี ทำสื่อผ่านแพลตฟอร์มข้างต้นก็สามารถทำได้ 1,000,000% แค่มีความตั้งใจมีทุนและมีคนลงมือได้ทันทีเพราะ ไอทีวี สามารถเป็นสื่อได้ตลอดเวลาไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามยกเว้นที่ต้องขออนุญาตจากกสทช.
ซึ่งปัจจุบันที่ได้มาก็คืนกันไปเยอะแล้ว เนื่องจากพฤติกรรมของผู้เสพสื่อเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก บรรดาสื่อหลักที่เป็นทีวีดิจิทัล ซึ่งไอทีวีเคยเป็น ล้วนหนีตายด้วยการหันมาทำสื่อโซเชียล สื่อออนไลน์ด้วยกันทั้งสิ้น นี่คือคำตอบว่าไอทีวีเป็นสื่อหรือไม่